คือคนเอาทุกตัวเนี่ยซื้อไปแล้ว อ่ามันใหญ่ขึ้นกับอีกมันก็จะมีราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เอามาขายขึ้นผมก็ได้ครับในช่วงที่อยากขายซื้อไปแล้วในช่วงอยากขายก็เอามาขายคืนให้ฟาร์มเราได้
ก็ดีนะครับ
เพราะว่าเขาไปนั่นเขาก็หาซื้อเก่านะ
<laughs> โอ
แม่นเขาไปนั่นเขาก็ไปหาซื้อหาซื้อมาไว้คือเก่า
้ดีนะครับ
แต่ควายแม่ลูกจังเสียแม่ท้องจังเสียซื้อไปแล้วออกลูกก็ขายขึ้นให้ผมก็ได้
โอ้ ครับ
แม่แม่ลูกซื้อไปลูกออกนมก็มาขายขึ้นให้ผมก็ได้
นี่แหละพี่น้องเขาไม่ได้คิดยากไหมครับเขาซื้อไปสิขายจังไหนน้องสิไหมครับ
นะครับ
อันนี้คือครูพรชัย
รับซื้อคืน
รับประกันซื้อทุกอย่างเด้อครับพี่น้อง
เพราะว่า ควายควายออกจากผมเนี่ยมันมีใบรับประกันด้วยครับ
ครับ
ใบรับประกันพันธุกรรมการซื้อขายนะครับ ต้องขอความร่วมมือของลูกค้านะครับสิซื้อหน่อยซื้อหลายในการตกลงซื้อขายต้องมีมัดจำนะครับเด้อ มัดจำหน่อยมัดจำหลายเนี่ยขึ้นอยู่ที่ระยะทางและก็ราคาควายมัดจำนี่นะครับบ่แม่นว่าเขาสิกินมัดจำลูกค้าเด้มัดจำเพื่อยืนยันว่าเราจะเอาแล้วก็ให้ไปส่งนะครับ แต่ควายไปถึงถ้าความไม่ตรงปกอะเขากับบ่ได้เอามัดจำลูกค้าครับก็คืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เก่าครับผม
ครับครูพรชัยสวัสดีคร
สวัสัดีครับบ่าวตองสวัสดีครับผม
บ อุ้ยครับพี่น้องวันนี้ได้มาไกลครับได้ มาเยี่ยมมายามทางครูพรชัยนะครับ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าครูพรชัยมีควายดีในราคาค่อนข้างจะพอฟังมาฝากพี่น้องครับ แนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักจากน้อยนะครับ
ไอ ผมครูพรชัยนะครับผมเจ้าของพรชัยฟาร์มนะครับที่ตั้งบ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สี่ สาม สอง ห้า แปด อะไรเบอร์เดียวกันนะครับ Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามืดบดล วันนี้มาเปิดแบงค์ อยู่หลายรายการครับผมตั้งแต่ราคาหลักหมื่นหาหาหลักแสนนะครับผม ติดตามให้จบคลิปครับ โคมแรกนะครับเป็นชุดซื้อสองลุ้นสามนะครับ ไอ้ลูกของเขาเนี่ยเป็นลูกของเพชรแท้อายุสี่เดือนนะครับแม่เขาเนี่ยเป็นแม่เขานะครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดบวกลบ ผสมเพชรสยามอยู่นี่แล้วไปนะครับได้อาทิตย์หนึ่ง นะครับเป็นซื้อสองลุ้นสาม ไอ้นี่ลูกที่สองลูกสามสิบไปนะครับเด้อเอกสารใบหลอดครบประกันตำหนิ
อุ้ยครบชัดเจนครับ
เป็นแม่พันธุ์ส่งลูก
ตัวนี้เป็นตัวเมียเนาะ
ตัวเมียลูกของเพชรไอ้ลูกของเพชรแท้ สี่เดือนกว่าครับ
เพิ่นคือกระดูกแข้งขามาดีนะครับ
ไอ้เป็นแม่พันธุ์ส่งลูกครับผม
พี่น้องเบิ่งบรรทายลูกสาวเพิ่นเด้อครับ ลูกสาวเพชรแท้นะครับ
ครับ หนา
หนาลึกเนาะ
หนาตึบครับผมเนี่ย
จังซี่นะครับครูพรชัยเปิดให้พี่น้องแพงมาครับ
บ้านหมู ตัวนี้นะครับ ผมเปิดไอ้โปรโมชั่นต้อนรับช่องของเบ้าต้อมนะครับผมเปิดไว้
ครับ
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
อ่ะขอบังหน้าตาแม่เพิ่นนะครับ
สวยเลยครับผมแม่สายอุทัย จึบ
แม่เพิ่นได้จากลูกแล้วครับ
ลูกสามสิบไปครับ
ลูกสาม
ครับลูกลูกสองอย่างแม่ สวยงาม
สวยงามครับพี่น้องหน้าตาครับ
นี่เดี๋ยวเบิ้งให้เบิ้งไข่
อ่ะพี่น้องมึงกระดูกแข้งขาเด้อครับ
ไง
อ่ะ
ทายาง
ย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
หู้ครับกินเก่งเชื่องเชื่อง หญ้าเฟียงที่ที่ตัวอื่นบ่กินตัวนี้ก็กินครับ เชื่อง
ในราคานี่ครูบุญชัยให้ต่อปะครับ
อ่าต่อรองได้ตามระยะทางนะครับเด้อ
ครับ
ปกติแล้วส่งฟรีร้อยกิโลแต่ส่งได้ทั่วไทย
พี่น้องครับพี่น้อง มักเด้อพี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางครูพันชัยครับ
แต่ลูกกับคุ้มนะครับนี่ลูกง่ายขึ้นกับคุ้มค่าเนี่ย <laughs> เบิ่ง
แม่นแม่นครับผมว่าในราคาที่สุดคุ้มอีหลีครับพี่น้อง
แต่ลูก คุ้มค่า ลูกปานหมูแม่ก็ได้ฟรีแล้วครับ
ซื้อสองนะครับได้สามเลยครับในราคานี้สุดคุ้มครับพี่น้อง
ครับ สวยงาม
ผมว่าตัวนี้ครับครูพันชัยครับตัวนี้นี่ใหญ่แท้
ง่ายครับผม รับซื้อคือนะครับออกนมออกนมเจ็ดเดือนเนี่ยรับเอาเอาขายขึ้นผมก็ได้ครับ เพราะนี้อันนี้ออกนมก็สิสิเกือบก็สิใส่เกือบสามหมื่นแล้วครับ
ครับ
แม่มันก็
พี่น้องสังเกตกระดูกแข้งขาลูกเพิ่นเด้อครับ
ง่ายครับให้ลูกเกินโต
แข้งขาใหญ่ครับ เนื้อหนังมังสาหนาแข้งขาดีครับ
ให้ลูกเกินโตครับ เอา
อ่ะจังสั้นให้ทางครูบรรชัยนะครับ ทวนละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องฟังอีกรอบครับ
ไอแม่นี่นะครับเป็นชุดซื้อสองลุ้นสามนะครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบนะครับลูกตัวที่สองเนี่ยเป็นลูกของเพชรแท้อายุสี่เดือน นะครับแม่ผสมเพชรสยามไว้อันหนึ่งสัปดาห์นะครับเปิดไว้ราคา สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
พี่น้องครับ แนะนำเด้อแม่ลูกโคมนี่ในราคาแบบนี้ตัวควายแบบนี้
จัดโปร
น่าเลี้ยงน่าเอาไปดูแลไปพัฒนาต่อครับ
แต่ลูกก็คุ้มค่านะครับผม
แม่นครับตัวนี้แหละจะเป็นราคาครับคุณชัยครับ
ครับผม
ตัวนี้เลยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรายละเอียดของตัวต่อไปครับ ครับนี่คือรายการที่สองนะครับ
แม่ครับผม
รายละเอียดเป็นไงเนาะครับ
เป็นลูกสาวของเจ้าไม้นะครับอายุเจ็ดเดือนนะครับผมความสูงร้อยยี่สิบบวกลบนะครับผมตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับ
แม่เพื่อนอ้างใหญ่หนาลึกบ่ครับ
นะครับผมให้ลูกแจ้ลูกเก่ง
อืม
พึ่งสนสะพาย ค่อยค่อยค่อยหน่อยพึ่งแยกเมียมานะครับ
พี่น้องครับสาวน้อยแม่ จังสี่ได้ครับเขาเปิดแพงบ่ครับ
ไอ้ตัวนี้นี่บ่แพงนะครับ เปิดไว้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เอาไปพัฒนาต่อครับ
พี่น้องครับควายดีๆอนาคตแบบนี้ประวัติชัดเจนพันธุกรรมชัดเจน
นี่จึ๊บ
หนารุ่นครับในราคานี้
ครับ มีเอกสารครบแล้วกาควายทุกตัวเนี่ยผมจะฉีดวัคซีนพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปก็ต้องเห็นอย่างอีกครับ
พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ เบิ่งคอเพิ่นหนาไหมครับ
เขาข้อดี
คอหนาแข้งขาใหญ่เล็บหนาตัวน้อยเลยครับ โอ้ท่ายืนดีครับพี่น้อง
พึ่งสวนสะพายได้ครับเนี่ย
นิสัยเพิ่นเชื่องดีแล้วครับ
เชื่องดีครับผม
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งบันท้ายเด้อครับ อุ้ยบันท้ายดีตัวน้อยครับพี่น้องคนหางไงครับ แต่ราคานี่ผมก็ถือว่าพอซื้อพอเลี้ยงพอรุ่นนะครับพี่น้อง ขันพี่น้องมากสาวหน่อยเด้อในราคาค่อนข้างจะ เกษตรกรนะครับ พี่น้องมีเท่าใด
ราคาเบาๆ
สู่เท่าใดให้คุยกับทางครูพรชัยครับ
หน้าสวย หน้าตาจิ้มลิ้ม
โอ้สวยครับสวยของแท้ครับ
ตาแต้มสวย
เขาเปิดดีเนาะครูพรชัยเนาะ
ครับเขาลูกลูกเจ้าไม้เนี่ยเป็นสิแหละครับ
ครับ
ตาหักได้ครับเนี่ย
คือคนเขาคนใจยังไงไหมพี่น้อง หน้าผากใหญ่กว้างดีครับอ่ะพี่น้องมึงอกบักเผาเด้อ
เอาไปเลี้ยง
กระดูกแข้งขาครับ
ขออ่องงาม สวย
พี่น้องครับขันผมท้ายมองใดบ่ชัดเจนให้ โทรสอบถามนะครับหรือไลฟ์วิดีโอคอลนะครับกับครูพรชัยโดยตรงเด้อครับ
เดี๋ยวย่างให้เบิ้ง
ขับยางเลยครับ อ่ะพี่น้องเบิ้งทายางทาเดินเพิ่นเด้อครับ
ตั้งท่าไว้ลูก
อ่ะสวยครับอ่ะจะท่าให้พี่น้องได้เบิ้งงามๆจากหน้อยนะครับ
จึ๊บ
สวยครับ เอาสั้นให้ทางครูพรชัยนะครับทุเรียดเข้าๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นลูกของเจ้าไม้นะครับอายุเจ็ดเดือนความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบบวกลบเปิดไว้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ
ไปไปดูตัวไม้ครับ ครับนี่คือรายการที่สามแล้วครับ
ครับผม
โอ้ยเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกของก้าวเจริญ นะครับอายุห้าเดือนกว่าๆจะเข้าหกเดือนเพราะท่านหกเดือนเต็มนะครับผม ความสูงหนึ่งร้อยสิบแปดบวกลบ แต่ว่าโค้งสร้างกระดูกแข้งขาดีมากครับผมนี่อันนี้เกิดจากแม่สูงสี่สิบสามนะครับผมเนี่ย แต่ว่าเนื้อหนังโค้งสร้างนี่มาเต็ม
เพิ่น มาดีตัวหน่อยเลยเนาะครับ
ดีครับผมนี่ นี่โค้งสร้างดีครับกระดูกไง เบื้องเนื้อหนังกระดูก กำลังสด
โอ้
ควายสดสะพายไหมมันเป็นสิเลยฮะ
พี่น้องครับ สาวหน่อยแต่ละตัวไหมครับ
นี่ มันต้องมีครูไปน้ำ หาครูไส้ครับผม
ครับ
เลือกครูไส้เบื้องเนื้อหนังกระดูกนะครับเนี่ย
เอาจังเอาแบบจังซี่เลยครับเขาเปิดให้พี่น้องแพงมาครับ
เนื้อหนัง ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทครับ ไปพัฒนา
โอ้อนาคตดีครับพี่น้องผมเบิ่งแล้วโครงสร้างดีดี
อนา อนาคตร้อยสี่หาบ่ขาดครับเบื้องเบื้องแข้งขาเลยครับเนี่ย
พี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อครับกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่เล็บเพิ่นหนาแต่น้อยครับ
ไง จึ๊บ
เบิ่งคอเพิ่นครับหนาปานควายผู้น้อยไหมครับ
หนา
อ่ะยางบนเล็กได้ครับยางบนเลย
เบื้องเบื้องข้างหน้าเป็นครับ
โอ้หน้าตาสวยครับพี่น้อง
ตาหักครับค่อยตาหัก
หัวโหนกใหญ่ตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจน พี่น้องเบิ่งเด้อครับ แข้งขาเพิ่นใหญ่เลยครับเล็บเพิ่นหนาพร้อม
ขาไง
เอาสำหรับครูบรรชัยแล้วมักหม่องใดของเพิ่นครับ
มาโค้งสางครับ โค้งสางกระดูกเพิ่นครับผม แล้วก็ไอเนื้อหนังเพิ่นกับมาได้ครับควายควายถูกตัวคนถูกตัวเนี่ยมั้งครับเนี่ย
แม่นครับ
เขาข้อดีถูกตัวได้ครับผมเลือกคัดเลือกมาอย่างดี
แม่นครับ
บ่งบอกว่าเป็นควายพันธุกรรม เขาโค้งเขาคอหัวต่อตัวได้ครับเนี่ย
คอใหญ่ปานควายฝูหน่อยไหมพี่น้อง
นี่ครับ
พี่น้องมึงกระดูกแข้งขาเพิ่นลวด
จึ๊บนี่กระดูกไง ไหล่กว้าง สวยครับตัวนี้ เอาไปเป็นคู่กัน
ครู ครูพันชัยเห็นแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพื่อนเห็นอยู่ครับแม่เพื่อนนั่นไอ้มู่ผมเอาครับแบ่งกันผมในลูกมา คือคนเอาทุกตัวเนี่ยซื้อไปแล้ว อ่ามันใหญ่ขึ้นกับอีกมันก็จะมีราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็เอามาขายขึ้นผมก็ได้ครับในช่วงที่อยากขายซื้อไปแล้วในช่วงอยากขายก็เอามาขายคืนให้ฟาร์มเราได้
ก็ดีเลยครับ
เพราะว่าเขาไปนั่นเขาก็หาซื้อเก่านะ
<laughs> โอ้ดีเลยครับ
แม่นเขาไปนั่นเขาก็ไปหาซื้อหาซื้อมาไว้คือเก่า แต่ค่อยแม่ลูกจังเสียแม่ท้องจังเสียซื้อไปแล้วออกลูกก็ขายขึ้นให้ผมก็ได้
โอ้ ครับ
แม่แม่ลูกซื้อไปลูกออกนมก็มาขายขึ้นให้ผมก็ได้
นี่แหละพี่น้องเขาบ่ได้คิดยากไหมครับเขาซื้อไปสิขายจังไหนน้องสิไหมครับ
นะครับ
อันนี้คือครูพันชัย
รับซื้อคืนเพราะว่า
รับประกันซื้อทุกอย่างเด้อครับพี่น้อง
ควายควายออกจากผมเนี่ยมันมีใบรับประกันด้วยครับ
ครับ
ใบรับประกันพันธุกรรม
โอ้ชัดเจนครับ
แต่ตัวนี้ ปีใหม่แล้วเป็นอีกคาหนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ยพอมันงาม เอาไปเลี้ยงดีๆประกวดได้พร้อมครับ
แบบนี้เลยครับพี่น้อง แบบนี้เลยผมบอกเลยครับ ควายสิใหญ่ต้องเป็นจังซี่นะครับ
กระดูกไง
ลำตัวยาวๆหนาๆกระดูกแข้งขาใหญ่ๆคอหนาๆสิ บ่พลาดครับ
ถ้าได้หกเดือนเตรียมทำได้ครับเนี่ย กินเก่ง
อืม
กินเฟี้ยงกินหญ้าเป็นแล้วแต่อาหารกินได้เป็นนะครับ ต้องต้องต้องเอาไปหัดจักหน่อย
ครับ
แต่ว่าขันไผ่เรียกแบบมากแบบธรรมชาติก็เอาไปเลี้ยงเลยครับผม
ผมขอเบิ่งบรรทายเพิ่นชัดๆนะครับ
ถ่ายงาม ถ่ายสวยครับ
อู้พี่น้องถ่ายแม่
จุ๊บ
ถ่ายใหญ่แต่น้อยเลยครับคนห่างนี้ใหญ่บ่ต้องห่วงครับ
ถ่ายนี่สูงร้อยยี่สิบเลยนะครับ หนานี่ร้อยสิบแปด
โอ้ผมว่าควายเกินราคาแล้วครับ ความยาว ลำโตเพิ่น ได้เบิดเลยครับ
งามขนสีดอกเหลา ขนสีทอง
ทวนละเอียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกจักรอบครับ
เป็นลูกสาวเก้าเจริญอายุห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนนะครับความสูงหนึ่งร้อยสิบแปดบวกลบเปิดไว้ สองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
ครับพี่น้องครับพี่น้องมากเด้อพี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางครูพรชัยครับ
ครับผม
ป่ะไปเบิ่งตัวไม้ครับ ครับนี่คือรายการที่สี่บ่ครับ
ที่สี่ครับผมปิดท้ายปิดท้ายคลิปนี้ครับ
ที่สี่เนาะ อุ้ยสาวน้อยอีกแล้วครับพี่น้อง
สาวน้อยน่ารัก
รายละเอียดเป็นไหนครับครูพรชัย
อันนี้นะครับเป็นลูกของเจ้าไม้อายุเจ็ดเดือนกว่านะครับผมความสูงกับสูสีกับตัววังหันครับหนึ่งร้อยสิบแปดบวกลบนะครับ เพิ่นเป็นเพิ่นมาพร้อมกันกับตัววังหันนะครับเด้อ
โอ้ แม่นบ่ครับ
ยุคคอกเดียวกัน เอาไปเป็นคู่กันอยู่แต่ราคาถือครับ
อืม เอาเอาจังซี่ได้บ่ครับครู
ยกคู่
แบบว่ายกคู่นี่ราคาสิลดได้หลายบ่ครับ
ลดได้หลายครับเพราะส่งเดียวกัน
ได้หลายเนาะ
แม่นครับ
เอา
สวยตัวนี้สวยเนื้อหนังกับพ่อมันกันครับ
โอ้แข้งขาดีสุดตัวแม่พี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ่งโลดแข้งขาดีเล็บเพิ่นจิกพื้นดีดีครับ
ดี ไอ้ควายพันธุกรรมนะครับมันเบิ่งง่ายๆเลยครับเอาตอม
เนาะแม่นบ่ครับ
มันเบิ่งง่ายครับเบิ่งเฮาเบิ่งเฮาก็เบิ่งง่าย เบิ่งง่ายเบิ่งเบิ่งแล้วสบายตา
นิสัยใจคอกับเชื่องครับ
ถ้าเป็นภาคอะแท้สบายตาเออรับประกันแท้
ครับผม <laughs>
เบิ่งคอเข่าคอครับนี่ หัวต้อตัว
โอ้ย มักพี่น้อง เรียกบ่ถูกเลยครับเสี่ยว <laughs> ตัวใดครับ
ยกคู่ครับผมยกคู่
ยกคู่เลยเนาะ
ยกคู่
พี่น้องครับคือชุดแม่พันธุ์อนาคตแม่พันธุ์นะครับชุดตั้งฟาร์มได้เลยครับ
เชื่องเชื่อง เอาไปเลี้ยงเบี้ยเอามาขายขึ้นให้ผม
เนี่ยสิแหละครับ
<laughs> หูนะครับควายตัวตัวเนี้ยหู
ควายงามที่ไหนขายได้ครับ
เมนครับเขาขายตัวเขาเองนี่แหละ
แมนครับ เอาจังซี่นะครับครูพระชัยเปิดไว้หลายปานไหนครับราคา
เปิดทอกันครับสองหมื่นเก้าพันบาท
พี่น้องราคากับตัวควายแม่
เปิดราคาเดียว งาม
โอ้จะซื้อว่างไหนครับพี่น้องขันพี่น้องมีทุนจากน้อยเด้อซื้อเก็บไว้ครับตัวนี้
เบิ้งถ่ายบอตอม เบิ้งหาง
ไงแท้ครับเบิ้งถ่ายเบิ้งพัวหางเด้อครับพี่น้อง
เนื้อหนัง เต็ม
อ่ะย่างมาให้เบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
หน้าตาตาหักครับ
พี่น้องเบื้องเด้อเบื้องให้ทุกส่วนครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ หรือนะครับพี่น้องเบื้องบ่ชัดเจนหม่องใดให้เบื้องหน้าคอกกับทางครูพรชัยครับ
ครับ หน้าโหนก ขวนสองทางหนึ่งคู่
ครับสวยเลยครับ
นี่ ชุบ
หัวโหนกไงพี่น้องวงเข่านี่บ่ต้องห่วงครับเป็นคือควายเข่าสมัยใหม่ครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจน
สวย
งามเนาะครูพรชัยเนาะ
งามครับงามคือตรงหันละครับ
โอ้ยเรียกว่าถึงเลยครับ
ก็จะเอา เป็นไปเดี๋ยวไปเอาไปสองตัวนะครับผมพอพายุข้อเดียวกันเอาคำข้อเดียวกัน
อืม แมนครับพี่น้องคืออยากจะแนะนำคืออย่างครับ ต้องซื้อไปเป็นคู่เพิ่นกินยาดีครับ
มันจะง่ายกันกินดีแล้วก็
เอาสำหรับครูพรชัยแล้วคิดว่าตัวนี้ เพิ่นมีดีอย่างไรครับ
ตัวนี้นะครับแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร นะครับเนื้อเนื้อหนังเพิ่นสีม้าพร้อมกันกับกับกับการเจริญเติบโตเพิ่นนะครับผมเนื้อหนังกับโครงสร้างสีม้าพร้อมกันนะครับ จะเก็บดูเก็บเดี่ยวดีนะครับผมเนี่ย หาง
ถ่ายเพิ่นดีเนาะครับคุณชัยเนาะ
หางครับหางปันหางมา
โอ
หางควายเจ็ดเดือนนะครับเนี่ยเอ้ยหกเดือนนะครับเนี่ย
้ ครับ
นี่หาง เลยเข้าเลยครับ แล้ว นิ้วก้อยจับสูงครับนี่จังได้ก็ใหญ่ไปหนาแล้วครับ
อนาคตดีแท้พี่น้อง
แม่นครับอัตลักษณ์สวยชัดเจน ขนสีดอกเหลา
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
กำลังเพราะทุกตัวเนี่ยกำลังฝึกสมาธิ
<laughs> ครับ
กำลังกำลังเปลี่ยนงานครับนี่ กำลังเปลี่ยนเท่าไปสารต่อเลยครับ เชื่องทุกตัว
งามไหมพี่น้องงามครับ
ควายมีเรามีกอครับพี่จังใดมันก็เบิ่งง่าย
อืม
สวยงาม อัตลักษณ์ดี สำหรับคนงบน้อยแต่พันธุกรรมดีแน่นอนครับผม
แมนครับ
ของแท้แน่นอน
พี่น้องครับคือในราคานี่ ในราคาเกษตรกรนี่เลยนะครับ คือควาย แบบนี้พันธุกรรมแบบนี้ตัวแบบนี้เกรดแบบนี้นะครับผมถือว่า
ครับ
สมราคาครับ
หูทุกตัวเลย
หรือพี่น้องคิดว่าแพงยังต่อได้หลายเนาะคุณชัยเนาะ
ต่อได้ตามตามตามระยะทางครับ
ครับ
ขันยุคไกลกับสิรถบ่ได้หลายยุคไกลรถได้หลายครับขันรับเองเฮงรถได้หลายก็นี้เลยครับ
เนาะ
แม่นครับตามระยะทาง
ผมอยากให้เบื้องหน้าคอกดีสุดเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ ประกัน
รับประกันเลยอ่ะ
ตาหัก
เดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปครับเดี๋ยวให้ทัวเลียดของน้องอีกกระเทียนนะครับ
เป็นลูกสาวเจ้าไม้อายุหกเดือนกว่านะครับผมสูงหนึ่งร้อยสิบแปดบวกลบ เปิดไว้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ การซื้อขายนะครับ ต้องขอความร่วมมือของลูกค้านะครับสิซื้อหน่อยซื้อหลาย ในการตกลงซื้อขายต้องมีมัดจำนะครับเด้อ มัดจำหน่อยมัดจำหลายเนี่ยขึ้นอยู่ที่ระยะทางและก็ราคาควายมัดจำนี่นะครับบ่แม่นว่าเขาสิกินมัดจำลูกค้าเด้มัดจำเพื่อยืนยันว่าเราจะเอาแล้วก็ให้ไปส่งนะครับ แต่ควายไปถึงถ้าควายบ่ตรงปกอะเขาก็บ่ได้เอามัดจำลูกค้าครับก็คืนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เก่าครับผม
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณครูพรชัยหลายครับ ที่หาของดีของงามมาฝากพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ผมบอต้อมและทางครูพรชัยนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ